เมื่อคืนน้องนอนบ่หลับ ลุกขึ้นขยับ พลิกขวาพลิกซ้าย คืนก่อนก็นอนฝันร้าย เกือบแม่นเลยตายว่าผีจับหัว ตื่นมางัวๆ เงียๆ ขาสั่นเทียๆ คันเนื้อคันตัว แนมเบิ่งเข็มนาฬิกา มันเลยเวลาตั้ง 8 โมงกว่า ตอกบัตรบ่ทันแล้วตั๋ว สิเฮ็ดจั่งใด จั่งใดสิทันเข้างาน เลยฟ้าวโทรมาหาอ้าย สิยากสิง่ายเฮาต้องซอยกัน ตอกแหน่ ตอกให้น้องแหน่ ตอกให้แหน่ ตอกบัตรเข้างาน หัวหน้าแผนกของน้องเพิ่นคอยสอดส่อง น้องย้านย้าน ขอย้ำอีกเทื่อแล้วกัน ฮอยหม่องเฮ็ดงาน ซอยตอกให้แหน่ ตอกให้น้องแหน่ ตอก ตอกให้น้องแหน่ กรุณาตอกให้น้องแหน่ เข้างานบ่ทันแท้ๆ ฟ้าวตอกให้แหน่ เจ้านายสิว่า วอนอ้ายตอกให้เสียงดัง ตอกหน้าตอกหลัง ตอกซ้ายตอกขวา ฟ้าวเด้อ ตอกให้น้องเด้อแน่เด้อ